เอาละครับผมก,ก็กลาสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่ในเกมไ i นัลเอ t ดเบตตี้นะครับซึ่งก็เป็นเกมที่คนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วก็จะไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันนะครับก็คือก็เป็นเกี่ยวกับหุ่นแอนิ t r o n i c ที่เสียหายอั่นเอนะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นภาคแรกไปเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องการความช่วยเหลืออ,อ่พิสเรียเนี่ยต้องอ่ะกำลังมองหาอ,อ่ผู้ที่เป็นในนี่นะครับผมผู้ที่เป็นคนรักษาความปลอดภัย Security Guard นะครับผมเอ้ยทำไมภาามันดูนี่จังไม่คุ้นเลยาตอนแรกก็ยังไม่มีใครมาเราจะเล่นถึงเพืนไหนดีอะ ให้คลิปมันสั้นผมก็จะเล่นหลายคืนนะกันฮัลโหลฉันมีข้อความมาให้นายนะอคืองานนี้มันน่าเบื่อ Feels Centre อะ Uh, maybe so maybe right. just I may mean, I on to worry about Okay. Uh, let's see. First there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal sure. thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, uh. a magical place for kids and grown-ups alike where fantasy and fun come to life. Bazbury Entertainment damage a damage death responsible for property or person discovering or the not Upon to is ระว a งอุลล์ต้องระวังไอ้พวกนี้ด้วยไงก็คือเอาง่ายคือเหมือนเขายินดีต้อนรับเราเข้าสู่งานกาศของที่นี่นะครับผมเฟสเฟรพิสเรียใช่ Those same stupid songs for 20 years, and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night, too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect. Ah, uh, right? that's it. Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day, too, but then there was the bite of '87. Yeah. It's amazing that the human body can live without the frontal lobe. You know, uh, like port. the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person. They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton. Without its costume on. Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear's Pizza. <coughs> <suit. coughs> uh, now, that wouldn't be so bad if <coughs> you a <suits yourself coughs> uh. with cross beams, wired, and animatronic devices, especially around the facial area. So you can imagine how well, having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death. สองชั่วโมงแล้วนะเพื่อนายพูดเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่าก็คืองานงานได้เริ่มต้นขึ้นแล้วคือเหมือนเขาบอกว่าก็เจอกัน ถ้าไอ้นี่ก็พยายามตรวจดูผ่านทางไอ้กล้องพวกนี้แล้วก็ถ้ามีตัวอะไรมาก็ปิดไฟเอเปิดไฟป,ดปิดประตูนะครับผมเมื่อกี้นะจากท่าที่ฟังก็ยังไม่มีใครโผล่มาเลยไม่ว่าจะเป็นเจ้าบันนี่เฟตตี้ชิก้าไม่โผล่มาเลยตอนนี้ เราก็เปิดปิดเปิดปิดอยู่อย่างนี้แหละไม่เจอทำไมผมคิดไปเองไหมว่ามันนานมากเลยก็รอต่อไปอุ้ยหายละบันนี้หาย บันนี่อยู่แคม้าหมดตกใจหมดเลยเกือบโดนละคือแรกน่าจะเป็นบันนี่เอามาตัวเดียวบันนี่มันโผลท่ทางไหนวะบันนี่โผลท่ทางนี้จากที่ผมเคยเล่นมา่นานมาแล้ว แแบบเอามาได้เปิดกล้องนานจริงอยู่เกีย์เขาค่อยๆเดินเกียแ์เขาต้มเตี้ยมหน่อยดีแล้ว่อยทางน,นี้เขาน่าจะมาเป็นไปได้ 1, 4, 3ฝั่งยี่สอง B มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูงมาก ต้องอันนี้เลยอ่านี่นี่นี่โอ้ยแปลกแปลกยังอยู่ยังอยู่เดี๋ยว ไว้ก่อนเลยต้องหาบันนี่ให้เจอด่วนๆอ๋อ แคมโอ้เขาอยู่ใกล้เรารีบไปได้แล้วพี่ดูไว้ก่อนเมื่อไหรอย่าไปไอ้พี่อ่าละตีห้าแล้ว ได้ยังนี่เอาป่าละปันนี้อันนี้ก็มาบ่อยมากปิดไว้แล้วเพื่อความปลอดภัยในจะถึงหกโมงอยู่แล้วแปดสามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะน,นี่ไง คืนแรกจะมาแล้วเหรอโอเคชิลๆวะ่ะอา้าวเรามาด้วย โอ้คืนแรกก็ชิวๆชิวช,ว,ชวแหละแต่สะดุ้งเลยเมื่อกี้อ่าเริ่มตอนคืนที่สองผมวไปทีละสองคืนเนี่ยวะ่ะมาแล้วไงโฟนกาย รับสายอุ้ยโอ้ยโอเคคหนึ่งอคห้าเลิกเล่นกล้องดีป่ะนี่ไอ้ตาย Dark though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights. Uh, there are blind spots in your camera view, and those blind spots happen to be right outside. นี่อยู่หนึ่งบีไอ,อชิค้ามันไปไหนเอ้ไอบันนี่มันไปไซอะเข้าห้องมาแล้วนะ่ะทำไมชอบเล่นกล้องวะฮะ ตอบมาดโาิโอเคหายไปแล้วโอเคชิคก้ามาหาอะไรกินที่นี่สะดุ้งทุกครั้ง โอเคเขาอยู่แคมหกโอเคบันนี่อยู่นี่ไปแน่เบ็ดี้เขาน่าจะไม่ออกง่ายๆอยู่แล้ว บันนี่อยู่นี่ไอไก่ละอ๋อไก่อยู่นี่โอเคหนึ่งบีกับเจ็ดโอ้ไก่สบายเอ๊ะอ๋อโอเคไปแคม5ห้าละก็จะมีห้ากับ เขาอยู่แคมหกเอ้ยผมจะกดนี่นะ โอ้โหแล้วมันต้องเปิดกล้องดูตลอดเวลาได้ไงโอเคพี่กาหาอะไรกินอีกเล้วอดูหิวนะอ่าโอเคโอเคมันอยู่แคมป์ห้าก่ะ คำหกแบตเหลือสี่สิบเจ็ดกตีสามโอ้เแย่ยและมันทางกล้องวะ่ะเฮ้ยปิดดิอ,อยู่ใกล้แล้วเด้อ เดินมายังไงล่ะมาแล้วเขาไปเล่นอะไรเด็ด ห้องครัววะนะ่ะอ้าวโอเคเฮ้ยเดี๋ยวหาย เรียบร้อยไม่กดไม่ได้เรียบร้อยผมตายอ่มุมพังโอ้โห ดีโอ้โหแล้วผมปิดอะไรไม่ได้เมื่อกี้โอเคแป๊บหนึ่งักคร่โอเคคลิปผมอัดไว้เท่านี้ันีกว่าก็ประมาณสิบเจ็ดนาทีนี่แหละ น่าจะกำลังดีสำหรับเกมแนวนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับซีอเกียครับบ๊ายบาย